สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้จะเอาประสบการณ์ทำคดีกู้ยืม แล้วจำเลยไม่มา มาแชร์ให้ฟัง ก็ร้อนๆเลยเนี่ยเพิ่งลงมาจากบัลลังก์เมื่อตะกี้เลยเนี่ย แวะซื้อกล้วยปิ้งกินนิดนึงก็เข้ารถแล้วมาทำคลิปเลยเนี่ย อย่างนี้ คือปัจจุบันเนี่ย คดีกู้ยืมที่มีหนังสือสัญญากู้ยืมเนี่ย เขาจะจัดเป็นคดีประเภทไม่มีข้อยุ่งยาก เพราะฉะนั้นมันพิจารณาเหมือนคดีมโนสาเล่ เหมือนคดีที่ฟ้องกันไม่ถึง สามแสน บาท แล้วก็คุกไม่เกิน หก เดือน นั่นคือมันเป็นคดีที่สามารถพิพากษาได้เลย โดยการสืบฝ่ายเดียวในวันนั้นและพิพากษาเลย แต่อัปเกรดไปกว่านั้นอีก สมัยนี้ การพิจารณาพิพากษาในคดีไม่มีข้อยุ่งยาก อย่างคดีกู้ยืมอย่างเงี้ย ปกติอ่ะเราก็ต้องนำสืบพยานฝ่ายเราใช่ไหมเออเนี่ย ตกลงไปกู้กันเมื่อไหร่ แล้วตั้งแต่วันไหนดอกเท่าไหร่ แล้วคิดต้นคิดดอกรวมเท่าไหร่ แต่ว่าปัจจุบันนี้ เฮ้ยมันเร็วมันลัด มันข้ามขั้นตอนไปทั้งหมดเลย วันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ก็คือวันนี้ทำคดีกู้ยืม หนี้ประมาณสองล้าน รวมดอกเบี้ยก็ร่วมสามล้าน สามล้านกว่า จำเลยไม่มาเว้ย เฮ้ย จำเลยไม่มา เงินสามล้าน จำเลยไม่มาสู้คดี เป็นไปได้ยังไง ผมก็ถามโจทก์ จำเลยไม่มาเหรอ ไม่ได้ตามเข้ามาคุยเหรอ ตามแล้วเขาไม่มา เอาละ ในเมื่อจำเลยไม่มา ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่า หวานหมู เกมนี้เขาเรียกว่าชนะบาย ชนะแบบใส่ความฝ่ายเดียว ศาลไม่ต้องฟังจำเลย เพราะฉะนั้นผมก็ทำคำให้การมา คำเบิกความเขาเรียกคำเบิกความ เป็นปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดไม่ทำคำเบิกความมา เราก็ต้องสืบสด ก็ต้องถามคำถามสดกับพยานให้ตอบคำถาม ตอบคำถามศาล ตอบคำถามเราให้เสร็จ แต่พอมันเป็นคดีกู้ยืมไม่มีข้อยุ่งยากเนี่ย ศาลอนุโลมไม่ต้องสืบพยานเลยเว้ย ก็คือไม่ต้องมีการสาบานตัว ไม่ต้องการคำให้การหรืออะไรทั้งสิ้น ต้องการแค่หลักฐานกู้ยืม ผมก็เลยส่งหมายคดีกู้ยืมไปก็มีสัญญากู้ยืม มีหนังสือบอกกล่าวทวงถาม มีใบตอบรับไปรษณีย์แค่เนี้ย จบคดี ศาลขอแค่ หลักฐาน ไม่เอาพยานด้วยซ้ำไป ขอแค่ สัญญา เพราะฉะนั้น คดีนี้ จบใน ห้า นาทีด้วยการ เซ็นหน้าปกกับเซ็น เขาเรียกว่าเป็น บันทึก การกระบวนการการพิจารณาคดี ก็คือ วันนี้โจทก์มา ทนายโจทก์มา จำเลยไม่มา แล้วก็เซ็นหน้าปกว่าศาลพิพากษาแล้ว แค่นั้นเอง แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็รอคำพิพากษาเสร็จ ผมก็ต้องมาคัดคำพิพากษา แล้วก็ส่งสำเนาคำพิพากษาให้ตัว จำเลยได้รับทราบเรื่อง เนี่ย คดีสามล้านจบกันในห้านาที งานทนายนี่นะบางทีมันก็ เหมือนหาเงินง่ายๆ ผมผมจะว่าแบบ วันนี้ก็เรียกว่า ไปเลี้ยงฉลองกันได้เลยทีเดียว เอาเป็นว่าวันนี้เอา ความรู้เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง เผื่อใครสนใจ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยกระบวนการศาลอย่างนี้มันเป็นยังไง นั่นแหละ แค่ส่งเอกสาร ไม่ต้องมีคำเบิกความ ตัวพยานตัวโจทก์ไม่ต้องขึ้นแท่นพยาน รับอาสาบานตน แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรสักคำ ส่งแค่เอกสาร เซ็นหนังสือกลับบ้านได้เลย ชนะคดี ถ้าใครเห็นว่า ประสบการณ์แบบนี้มันมีประโยชน์มันมีคุณค่าที่จะรับชมรับฟัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือคิดว่ามันน่าเบื่อ หรือว่ายังไง คอมเมนต์มาได้ ผมจะได้หลีกเลี่ยงคอนเทนต์แนวนี้ ดันไปคอนเทนต์ข่าว คอนเทนต์ กฎหมายใหม่ๆ แล้วก็ความรู้ทางกฎหมายจะดีกว่าไหม ถ้าชอบ แบบไหน บอกด้วย ผมจะได้เน้นตรงนั้น นะ แต่หลักๆแล้ว ช่องเราคือสาระประสบการณ์ความรู้จากทนายความ ก็วันนี้หอมปากหอมคอแค่นี้ใช้เวลานิดเดียว สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีก่อนครับ